นี่คือผลงานครับ รถไถของชาวบ้านพังไป1คัน เป็นผลงานของเจ้าพลายมะม่วง พระเอกในพื้นที่แต่คนเนี่ยรู้จักเขาทั้งประเทศ เพราะว่าวีรกรรมความป่วนและความน่ารักของเขาเนี่ยมีให้เราได้ดูรายวัน เพราะตอนนี้พลายมะม่วงควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ครับ เขาอยู่ในภาวะตกมัน ส่วนนี้พ่อหนุ่มสุดหล่อพลายสาริกา ช้างหากินออกนอกพื้นที่และเป็นช้างเจ้าถิ่นในพื้นที่ คุ้นเคยกับคนในพื้นที่และคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลกันในแต่ละวัน สาริกาเนี่ยอยู่นครนายกเขาไม่กลัวใครครับ และก็พฤติกรรมของเขาเนี่ยไม่ได้ก้าวร้าวรุนแรง เป็นมิตรกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแล จนบางครั้งมีโมเมนต์น่ารักให้เราได้เห็นบ่อยๆ เพราะทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ เกิดจากการดูแลที่ดีของที่นี่นครนายกครับ
มาครับเรียงมาแล้วครับเรียงมาหมดเลยเรียงมาหมดเลยตอนเนี้ย
มาเมฆแตก ไอ้บิดนำด้วย
อย่าบังเลนอย่าบังเลน
ส่วนคลิปนี้คือคลิปจากพื้นที่เดิมๆ นั่นก็คือคลองมหาดท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพฤติกรรมน่ารักของช้างป่าที่ขอใช้เส้นทางผ่านหมู่บ้าน
มาทั้งทีมนะครับ
ไม่ผ่านธรรมดานะครับ ยกงวงเพื่อขอบคุณด้วยแหละ มันเป็นภาพที่น่ารักระหว่างคนกับช้างป่าจริงๆครับ เพราะเขารู้ว่าคนที่นี่เป็นมิตรกับเขา สิ่งที่เขาตอบรับมาก็คือเขานิ่ง เขาไม่ตกใจ และเขาไม่สร้างปัญหาครับ แทบจะกลายเป็นชีวิตประจำวันของผู้คนที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับ คุยกันทุกวัน บ่นกันทุกวัน บ่นจนช้างป่าเนี่ยเข้าใจภาษามนุษย์อย่างเราๆแล้วครับ
เป็นเจ้าถังกับเจ้าขวด 65 นะครับยืนคู่กัน
ก็ขอบคุณชุมชนชาวคลองมหาดนะครับ
ส่วนเจ้าเปียก
ที่ทำให้คนอยู่ได้ ช้างป่าก็อยู่ได้
เจ้าถังคือตัวเล็กครับ ครับผม แล้วก็ตัวเล็กที่มีงาคือเจ้าเปียกครับ
ที่เดินอยู่นั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
พอแล้วเปียก
ช้างรุ่นนี้ก็ไว้ใจไม่ได้ครับเขาวิ่งเร็วมาก แล้วเขาไม่รู้จะกลัวอะไร
ค่ะเขาจะวิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยววัว
ครับ
เขาชู เขาหมุนงวงทำไม
หมุนงวงทำอะไร เดินมาทำไม หยุดอยู่แค่นั้นแหละอย่ามาอย่ามา ถอยไปขวดถอยไป ถอยถอย ไม่เอาถอยถอย อยู่ด้วยกันต้องพูดกันรู้เรื่องนะ ดูน้องก็ยังยืนอยู่นู่นน่ะ โอเค3ตัวมาแล้ว ตัวเล็กข้ามได้เดินเลี้ยวเลย จะเปียกพาใครมาเนี่ย ดูก่อน เจ้าแหลม งานนี้สนุกเลย เจ้าแหลมมาเจ้าเปียกพาเจ้าแหลมมา วันนี้ช้างเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ยังเหลือพี่บิดยังไม่เห็นนะครับ ชุดเจ้าขวดเข้าไปแล้ว3กับเจ้าถัง นี่ครับ พี่บิด ตามด้วยพี่บิดนะครับ ชุดแรกเข้าไปแล้วนะครับ3ตัวเป็น ขวดเล็กขวดใหญ่แล้วก็เจ้าถัง ชุดที่2ก็เป็นเจ้าเปียกกับเจ้าแหลมนะครับอันนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับเป็นพี่บิดนะครับ วันนี้เยอะกว่าเดิมเลยนะครับ
วิถีชีวิตของช้างป่าเป็นประเด็นที่จำเป็นต้องศึกษาอย่างรอบด้าน เนื่องจากพฤติกรรมการเอาตัวรอดของช้างในแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันอย่างมาก ช้างป่าเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมรอบตัว เพื่อดำรงชีวิตและอยู่ร่วมกับธรรมชาติให้ได้มากที่สุด การปรับตัวของพวกเขาจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญที่มนุษย์อย่างเราควรทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพราะว่าความรู้เหล่านี้แหละครับ สามารถนำไปสู่การวิเคราะห์วางแผนและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าได้อย่างเหมาะสมและก็ยั่งยืน พลายคำน้อยฟันหล่อแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเขาจะฟันหลอ ทุกคนครับก็ยังไม่หยุดความซนของคำน้อยได้เลยครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยตอนฟันหลอมาหาได้ครับที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับพี่โบยืนรอทุกคนอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ มาดูพลายคำน้อยยิ้มฟันหลอกันครับ